สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้กลับมาพบกับรายวิชาพละศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กับครูทวัชชัยกันทาขวาหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์ เป็นการฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายโดยมีอุปกรณ์ประกอบการเคลื่อนไหวในลักษณะต่างๆ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มฝึกปฏิบัติกันเลยครับ ท่าที่หนึ่ง โยนรับอุปกรณ์สองมือ นักเรียนยืนถืออุปกรณ์ด้วยมือทั้งสองข้าง จากนั้นโยนอุปกรณ์ขึ้นบนอากาศในแนวตั้ง แล้วเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อรับอุปกรณ์ด้วยมือทั้งสองข้างไว้ให้ได้ ท่าที่สอง โยนรับอุปกรณ์สลับมือ นักเรียนยืนถืออุปกรณ์ด้วยมือขวาเพียงข้างเดียว จากนั้นใช้มือขวาโยนอุปกรณ์ไปทางซ้ายและรับด้วยมือซ้าย แล้วโยนอุปกรณ์ด้วยมือซ้ายไปทางขวาและรับด้วยมือขวาไว้ให้ได้ ท่าที่สาม กลิ้งอุปกรณ์ไปข้างหน้า นักเรียนยืนถืออุปกรณ์ไว้ จากนั้นก้มลำตัวลงวางอุปกรณ์ไว้ที่พื้น แล้วใช้มือปล่อยอุปกรณ์ให้กลิ้งเรียบไปกับพื้นทางด้านหน้าอย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะถึงจุดหมาย ท่าที่สี่ เตะอุปกรณ์ไปข้างหน้า นักเรียนวางอุปกรณ์ไว้ที่พื้น จากนั้นใช้ขาข้างใดข้างหนึ่งเตะอุปกรณ์ไปทางด้านหน้าอย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะถึงจุดหมาย การเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์มีทั้งหมดสี่ท่า ท่าที่หนึ่งโยนรับอุปกรณ์สองมือ ท่าที่สอง โยนรับอุปกรณ์สลับมือ ท่าที่สามกลิ้งอุปกรณ์ไปข้างหน้า และท่าที่สี่เตะอุปกรณ์ไปข้างหน้า แบบฝึกทักษะ เรื่องการเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์ เมื่อนักเรียนฝึกทักษะปฏิบัติเสร็จแล้วให้นักเรียนปฏิบัติทักษะ การโยนรับอุปกรณ์สองมือ จำนวนสิบครั้ง ถ่ายคลิปวิดีโอส่งกลับมาให้คุณครูในห้องซูม วิชาพละศึกษาด้วยนะครับ นักเรียนควรฝึกปฏิบัติการเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์อย่างสม่ำเสมอ แล้วกลับมาพบกันใหม่ ในการปฏิบัติกิจกรรมครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ